เมืองทองทีวีพาคุณผู้ชมเดินทางมาจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เมื่อวันพุธที่ 19 สิงหาคมเรามากันที่สนามศรีนครลำดวนรังเหย้าของทีมกรูปีอันตรายศรีสะเกษ FC นะครับ กิเลนผยองของเราต้องออกมาเยือนทีมศรีสะเกษ FC ในฟุตบอลกลางสัปดาห์ ก่อนที่จะเว้นวรรคให้กับขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเรา 3 สัปดาห์เต็มๆเลยล่ะครับ โปรแกรมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นนะครับ ทีมกิเลนผยองของเราไม่มีโปรแกรมการแข่งขัน เนื่องจากว่าการท่าเรือนั้นขอเลื่อนออกไป เนื่องจากเป็นห่วงการดูแลรักษาความปลอดภัยอาจจะไม่ทั่วถึงนะครับ ก็เลยทำให้นักเตะกิเลนผยองของเรามีเวลาพักถึง 1 สัปดาห์เต็มๆเลยล่ะครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่กิเลนวัลเล่ 3 วัน 2 คืนด้วยกันนะครับก่อนที่จะเดินทางมาเยือนทีมศรีสะเกษ FC เมื่อเดินทางมาถึงกองเชียร์กูปีอันตรายรวมไปถึงกองเชียร์กิเลนผยองของเราที่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียงจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็มาต้อนรับนักเตะกิเลนผยองอย่างอบอุ่นเลยล่ะครับคุณผู้ชม แหมน่าเสียดายนะครับที่ตังสารัชอยู่เย็นติดโทษแบนพอดิบพอดีก็เลยไม่ได้เดินทางมากับทริปนี้นะครับแต่กระนั้นก็ดีแฟนคลับกูปีอันตรายก็ยังจะได้เห็นนักเตะขวัญใจของพวกเขาอย่างพี่ทูชนนันท์ป้อมบุปผาพี่นิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์พี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์พี่โก้ดัสกรทองเหลานะครับรวมไปถึงพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดา ส่วนใหญ่ก็เป็นนักเตะทีมชาติไทยนะครับที่จะได้กระแสตอบรับที่ดีจากแฟนคลับในจังหวัดศรีสะเกษครับ <laughs> อากาศที่จังหวัดศรีสะเกษก็ต้องยอมรับล่ะครับว่าร้อนมากๆเลยนะครับแดดแรงสุดๆเลยล่ะครับคุณผู้ชม แฟนคลับกิเลนผยองที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครก็ประมาณสัก100คนได้นะครับก็ต้องขอบคุณกองเชียร์ที่น่ารักของเราด้วยนะครับถึงแม้ว่าทริปสโมสรจะไม่ครบจำนวนก็เลยทำให้ต้องยกเลิกทริปสโมสรแต่ว่ากองเชียร์ที่น่ารักของเราหลายต่อหลายคนก็หาวิธีเดินทางกันมาเชียร์ที่จังหวัดศรีสะเกษจนได้แล้วครับถึงแม้ว่าจะเป็นฟุตบอลกลางสัปดาห์ก็ตามทีเมืองทองทีวีของเราเห็นใน Facebook นะครับบางคนก็เดินทางมาโดยรถไฟบางคนก็เหมารถตู้มานะครับ บางส่วนก็เดินทางมาโดยเครื่องบินนี่ครับก็เป็นกองเชียร์กิเลนผยองของเราที่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียงจังหวัดศรีสะเกษ1 ปีจะได้มีโอกาสตามมาเชียร์ติดขอบสนามแบบนี้นะครับ อากาศร้อนก็หลบตามใต้ต้นไม้กันไปก่อนนะครับ
ครับยิ้มหน่อยอย่าเครียดอย่าเครียด เออสู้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 
โอ้โห ระวังงูฉกเอานะครับเนี่ยอยู่ใกล้ต้นหญ้าซะขนาดนี้นะครับก็เป็นกองเชียร์กิเลนผยองที่ตามมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ ทุกคนก็มั่นอกมั่นใจว่าเกมนี้จะได้3คะแนนกลับไปถึงแม้ว่าศรีสะเกษจะเป็นทีมที่เล่นในรังเหย้าของตัวเองค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวละครับ แต่ช่วงนี้ทีมกิเลนผยองเรามีแนวรุกที่ค่อนข้างที่จะลงตัวรวมไปถึงแนวรับที่ค่อนข้างที่จะแน่นและแผงมิดฟิลด์ค่อนข้างที่จะทำงานกันเป็นทีมเวิร์กนะครับ ก็เลยทำให้หลายต่อหลายคนมั่นอกมั่นใจว่าเกมนี้นักเตะกิเลนผยองจะคว้า3คะแนนกลับมาฝากแฟนคลับของเราได้นี่คุณแม่ของพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ใกล้ไกลแค่ไหนคุณแม่ไปทุกที่เลยนะครับคุณผู้ชม
1 2 3
โอ้น่ารักเลยทีเดียวนะครับเป็นเพื่อนกันนะครับฝั่งหนึ่งเชียร์ศรีสะเกษ FC อีกฝั่งหนึ่งเชียร์ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสนามแล้วครับที่กองเชียร์กิเลนผยองของเราสามารถเดินไปมาได้อย่างสะดวกนะครับที่นี่เป็นมิตรสำหรับกองเชียร์ทีมเยือนทุกสโมสรครับ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเข้าไปสู่ภายในสนามศรีนครลำดวนกันเลยดีกว่านะครับมาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของสโมสรกิเลนผยองของเราผู้รักษาประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์2เซนเตอร์คิมดองจินกับนาโออากิอาโอยามะนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นดาวรุ่งทั้งคู่สุริยาสิงห์มุ้ยและก็สุพรปีนากาตาโพนะครับมิดฟิลด์ตรงกลางนะครับ กัปตันโก้ดัสกรทองเหลายืนคุมแดนกลางร่วมกับมาริโอยูรอฟสกี้และธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับกลับมาเล่นในตำแหน่งที่ตัวเองถนัดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตังสารัชอยู่เย็นนั้นติดโทษแบนนั่นเองครับส่วนแนวรุก3คนนะครับกสิเดชเวทยาวงศ์ เคลตันซินวาแล้วก็ธีรศิลป์แดงดาครับ2กัปตันทีมนะครับดัสกรทองเหลากับจักรพงศ์สมบูรณ์นะครับก็จับมือกันก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น เป็นกิเลนผยองทีมเยือนนะครับมาในชุดสีขาวทั้งชุดเลยล่ะครับได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนบุกจากทางฝั่งขวามือไปซ้ายมือทางจอโทรทัศน์ครับ โอกาสลุ้นแรกเป็นของทีมเจ้าถิ่นครับดูโรซิมมี่ครับ เลี้ยงมาแหวกหลบผู้เล่นกิเลนผยอง2คนแล้วกดด้วยซ้าย แม่เป็นการทักทายที่น่ากลัวเลยทีเดียวแต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับการทำชิ่งวันทัชสวยงามจริงๆเลยล่ะครับแล้วมาจบที่ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ ยิงด้วยซ้ายไซด์โป้งนิดๆนะครับเข้าไปตรงตะข่ายชนิดที่เรียกว่านรงค์วงทองคำผู้รักษาประตูของทีมศรีสะเกษ FC ได้แต่ยืนมองครับมาดูครับ กัปตันโก้ทำชิ่งกับเคลตันและมาริโอทำชิ่งกับทิติพันธ์คิดเร็วทำเร็วแล้วก็ปั่นไซด์โป้งนิดๆครับ เพียงแค่นาทีที่ 9 เท่านั้นกิเลนผยองก็ขึ้นนำทีมศรีสะเกษ FC ไปก่อน1-0ครับ มาเรียกว่าระบบทีมลงตัวแล้วครับจะเปลี่ยนจะจับใครมายืนตรงแดนกลางเนี่ยก็เล่นได้ดีกันทุกคนเลยละครับ กวินได้ออกแรงเซฟนิดนึงครับจากลูกยิงของดูโรซิมมี่นะครับ และจากเกมรุกของทีมศรีสะเกษนี่เองนะครับ กิเลนผยองของเราฉกฉวยเป็นเกมโต้กลับทันทีครับโนอากิแย่งบอลมาได้แต่สกอร์ทองเหลามองมีทิวศิลป์เติมทางฝั่งขวาครับทิวศิลป์มีความเร็วและมาริโอก็ควบขึ้นมาด้านหน้ามีเคลตันอยู่นะครับทิวศิลป์ตัดสินใจเปิดให้กับมาริโอ มาริโอจ่ายง่ายๆให้กับเคลตันยิงไปติดนรงค์วงทองคำครับยังได้อยู่ครับเคลตันซินวา มีธีรศิลป์ครับแล้วเจ้าตัวพยายามจะ speed ไปรับบอลทางฝั่งขวาธีรศิลป์จ่ายติดหนึ่งจังหวะแต่ว่าธิติพันธ์พ่วงจันทร์ทำชิ่งกับมาริโออีกแล้วล่ะครับโอ้โห ยิงเข้าไป2-0ขาซ้ายของธิติพันธ์พ่วงจันทร์แม่ คล้ายๆกับจังหวะแรกเลยนะครับทำชิ่ง 1-2 กันแล้วธิติพันธ์พ่วงจันทร์ ต้องบอกว่าขวาก็ดีซ้ายก็ได้ <laughs> พอเล่นมิดฟิลด์ที่ตัวเองถนัดนะครับก็มีโอกาสที่จะได้จบสกอร์เพิ่มมากขึ้นนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะสารพัดประโยชน์ของสโมสรกิเลนผยองของเราเลยทีเดียวนะครับแบ็คขวาก็เล่นได้ ตัวรุกทางฝั่งขวาก็เล่นได้มิดฟิลด์แดนกลางก็เล่นได้ครับบางจังหวะก็ไปยืนเซนเตอร์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับธิติพันธ์พ่วงจันทร์ หลังจากนั้นมีโอกาสจะได้ประตูขึ้นนำ3-0ครับโอ้โหเคลตันซินวากดด้วยขวาเต็มๆมันข้ามคานไปนิดเดียวครับ โอกาสลุ้นของทีมเจ้าถิ่นบ้างครับแม่กิติพงษ์วงมาครับศูนย์หน้าดาวรุ่งของทีมศรีสะเกษ FC มีโอกาสได้โขกลงพื้นแต่บอลมันไม่ตรงกรอบครับ อ้าวจากจังหวะรุกของศรีสะเกษกลายเป็นจังหวะสวนกลับของทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับเคลตันซินวาควบขึ้นมาแล้ว ยิงด้วยขวาทันที บอลไปชนเสาแล้วก็เด้งออกมาซ้ำอีกครั้งหนึ่งไม่ตรงกรอบครับแม่ธีรศิลป์แดงดาต้องปรบมือให้เลยนะครับว่าตัดสินใจถูกแล้วในการเลือกยิงคราวนี้เคลตันซินวาอีกครั้งหนึ่งแต่เปลี่ยนใจจ่ายให้กับมาริโอโอ้โหแปรด้วยขวาผู้เล่นศรีสะเกษ FC ทุ่มทุนนะครับกระโดดใช้ตัวบล็อก และเปิดไปอีกครั้งหนึ่งก็ลึกออกหลังไปแม่โอกาส 3-0 หลายต่อหลายครั้งเลยละครับ แต่ทางศรีสะเกษเองก็มีดูโรซิมี่นี่แหละครับที่ยังคงอันตรายอยู่มีจังหวะพยายามที่จะยิงไกลทุกครั้งเลยละครับแต่สกอร์ทองเหลาเล่นลูกแต่มุมสั้นแม่พลิกตัวมายิงด้วยซ้ายข้ามคานไปนิดเดียวครับ แล้วครับฟ้านะครับใช้ความสามารถเฉพาะตัวแหวกผ่านผู้เล่นกิเลนผยองของเรา2คนก่อนที่กวินธรรมสัจจานันท์จะ super save ได้เยี่ยมครับก้าวขาขึ้นมาปิดมุมมิดเลยละครับทำให้จบครึ่งเวลาแรกเป็นกิเลนผยองบุกมานำทีมศรีสะเกษไป2-0ก่อนที่ครึ่งหลังศรีสะเกษจะแก้เกมมาดีมากเลยละครับ จบด้วยครับฟ้าบุญมาตุนนะครับอดีตนักเตะเก่าของทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดแหมยิงหลุดกรอบไปนิดเดียวครับ กิเลนผยองของเราก็รอการสวนกลับแบบนี้แหละครับแนวรุกมีความเร็วธีรศิลป์ควบบอลขึ้นมาทางฝั่งซ้ายมีกสิเดชโอ้โหแต่ว่าบอลไปไม่ถึงครับแหม มาใหม่ครับ ธีรศิลป์อ้าวยกบอลให้กับเคลตันซินวา เกือบที่จะฉกบอลไปได้นะครับสำหรับเคลตันซินวา ลูกฟรีคิกของทีมศรีสะเกษ FC นะครับจากธีรชัยงามเจริญไม่ตรงกรอบหลังจากนั้นดราก้อนแก้เกมครับเอากสิเดชออกและเติมเกมรุกเป็นชนะนันท์ป้อมบุปผาเข้ามาแทน มาดูครับเกมรุกเปลี่ยนไปจะหวือหวาขึ้นบ้างไหมครับ เคลตันซินวาครับใช้ความสามารถเฉพาะตัวแหวกผ่านผู้เล่นศรีสะเกษ2คนแต่ว่านรงค์วงทองคำแกก็มาปิดมุมได้ดีครับวันนี้ไม่ใช่วันที่โชคเข้าข้างเคลตันซินวาหรือเปล่าครับโอ้โหมีโอกาสหลายต่อหลายครั้งแต่ยังไม่ได้ประตูครับ พอยิงเพิ่มไม่ได้ความพยายามของศรีสะเกษ FC ก็สำลิดผลนะครับ ธีรชัยงามเจริญนะครับเปิดบอลไปตรงกลางแล้วคับฟ้านี่ครับแหมเบียดเอาชนะคิมดองจินแล้วก็ยิงด้วยขวาเข้าไปตรงตาข่ายให้ทีมศรีสะเกษเจ้าถิ่นไล่ขึ้นมาแล้วครับ2-1ในนาทีที่65ครับ แต่ว่ากิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็ไม่ปล่อยให้ทีมศรีสะเกษกดดันได้นานนะครับลูกจ่ายแอสซิสต์ของกัปตันโก้เดอะสกอร์ทองเหลาให้กับเคลตันซินวาคราวนี้ไม่พลาดแล้วครับเคลตันซินวายิงจนได้นะครับกิเลนผยอง3ศรีสะเกษ1ในนาทีที่71ครับก็เรียกว่าศรีสะเกษยิงประตูตีตื้นมาได้เพียงแค่5นาทีหลังจากนั้นเคลตันซินวาก็มาบวกสกอร์เพิ่มให้กับทีมกิเลนผยองแหม่ลูกจ่ายของดัสกรทองเหลาเนี่ยทะลุแนวรับของทีมศรีสะเกษแล้วเจ้าตัวแตะหลบณรงค์วงทองคำ1จังหวะก่อนยิงด้วยซ้ายเข้าไปตรงตาข่ายน่าจะคลายความกดดันได้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับเคลตันซินวาแล้วเจ้าตัวนี่ก็ยิงต่อเนื่องมาหลายเกมแล้วนะครับถ้าเกิดใน TPL ลูกนี้ก็น่าจะเป็นลูกที่12แล้วครับสำหรับเคลตันซินวา ก็เรียกว่าแนวรุกนี่ครับน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดเพราะว่าทุกคนนะครับมีความเร็วนะครับ หลังจากนั้นดาแกนแพ็กเกมรับแล้วครับเอามาริโอออกแล้วเติมเสกสิทธิ์ศรีใสเข้ามา ศรีสะเกษธีรชัยงามเจริญเปิดลูกเตะมุมโอ้โห แม่วิกเตอร์มอโร เบียดตัวประกบขึ้นโขกคนเดียวโล่งๆดีนะครับที่ไม่ตรงกรอบ ชนะป้อมบุปผาครับมีโอกาสสัมผัสแรกในการลุ้นสกอร์แหม่ตัดสินใจยิงทันทียกมือขอโทษเพื่อนร่วมทีมนะครับแต่ว่าสัญชาตญาณกองหน้าเมื่อมีโอกาสก็ต้องยิงอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ โอ้โห แล้วกวินธรรมสัจจานันท์ครับ โชว์ super save ลูกโหม่งของโมเซนบายาทินิยาครับ แม่ช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ กวินนี่โชว์ super save เห็นว่าจะเข้าประตูนะครับ แกปัดออกมาได้สุดยอดจริงๆเลยล่ะครับสำหรับกวินธรรมสัจจานันท์หลังจากนั้นก็วิ่งไปดูรูมเมทสุริยาสิงห์มุ้ยที่มีการประทะกับผู้เล่นศรีสะเกษ FC ครับ โชคดีที่ว่าสุริยาสิงห์มุ้ยไม่เจ็บมากนะครับ อุตส่าห์มีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในการลงสนามพบกับทีมชาติอิรักในการคัดเลือกฟุตบอลโลกนัดที่ 3 ก็หวังว่าสุริยาสิงห์มุ้ยจะฟื้นฟูสภาพร่างกายได้ทันกับการรับใช้ทีมชาติไทยของเรานะครับ ก็จบเกมการแข่งขันนะครับ เป็นกิเลนผยองเอาชนะทีมกูปีอันตรายไปได้ 3-1 นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณกองเชียร์กิเลนผยองที่น่ารักของเราทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์ที่ตามมาจากกรุงเทพมหานคร หรือเป็นกองเชียร์ที่อยู่ในละแวกจังหวัดใกล้เคียงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็เข้ามาให้กำลังใจนักเตะกิเลนผยองของเราร่วมๆ600 ถึง 700 คนได้นะครับ สุดยอดจริงๆเลยล่ะครับคุณผู้ชม เสียงเชียร์เนี่ยดังกว่าเจ้าถิ่นอีกซะด้วยซ้ำไปนะครับ ก็เลยทำให้กิเลนผยองของเรา มีคะแนนขึ้นไปเป็น 44 คะแนนแล้วล่ะครับ ถึงแม้ว่าจะตามหลังทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ 3 คะแนนก็ตามที แต่ว่านักเตะกิเลนผยองของเราก็ลงแข่งน้อยกว่า 1 นัดนะครับ มีโอกาสที่จะทำคะแนนขึ้นไปเทียบเท่า และประตูได้เสียนั้นดีกว่าทีมบุรีรัมย์ในอนาคตได้นั่นเองครับ หลังจากนี้นะครับจะว่างเว้นให้กับทีมชาติไทยไป 3 สัปดาห์ด้วยกันเต็มๆนะครับ ซึ่งนักเตะกิเลนผยองเราก็จะมีชื่อไปรับใช้ทีมชาติไทย 5 รายด้วยกันนะครับ คือผู้รักษาประตูพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์คนนี้นี่แหละครับ แหมมีแฟนคลับมารอกรี๊ดรอต้อนรับนี่ล้นหลามเลยทีเดียวละครับ นอกจากพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์แล้วนั้นนะครับ ก็ยังมีแบ็กซ้ายน้องเทคสุริยาสิงห์มุ้ยแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย 20 ปีเนี่ยติดทีมชาติไทยไปด้วยอีก1คน นอกจากนั้นยังมีมิดฟิลด์นะครับพี่ตังสารัตอยู่เย็นในตำแหน่งมิดฟิลด์ร่วมกับพี่นิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ แล้วก็แนวรุกเป็นพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับ มีโปรแกรมการแข่งขันกับทีมชาติอิรักในวันที่ 8 กันยายน หลังจากนี้นักเตะขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราจะเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่กิเลวัลเล่ของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับเดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราจะทิ้งท้ายไว้ด้วยภาพบรรยากาศที่ดูอบอุ่นอบอุ่นนะครับของกองเชียร์ศรีสะเกษไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์กูปีอันตราย หรือเป็นกองเชียร์ของกิเลนผยองของเราที่มาส่งนักเตะกิเลนผยองขึ้นรถบัสเพื่อเดินทางกลับไปที่พักที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ต้องบอกว่าบรรยากาศการต้อนรับแบบนี้ของทีมศรีสะเกษ FC ทำให้นักเตะกิเลนผยองของเรารวมไปถึงสตาฟโค้ชนั้นประทับอกประทับใจมากๆเอาไว้ปีหน้าเดี๋ยวเราจะมาเยือนทีมศรีสะเกษ FC ใหม่นะครับก็ต้องขออวยพรให้ทีมศรีสะเกษ FC นั้นประสบความสำเร็จในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับยังมีลุ้นอยู่1ถ้วยในฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพนะครับแล้วก็ทำอันดับในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกขึ้นมาติด top five ให้ได้ในอนาคตด้วยเช่นกันนะครับเราจะทิ้งท้ายไว้ด้วยภาพบรรยากาศที่น่าประทับใจแบบนี้นี่แหละครับ